เบอร์ 5 กับเบอร์ 6 เจอกันครับวันนี้ช่วงชกของฮุกเกอร์ ได้เปรียบเยอะเลย น้ำหนักอยู่ในพิกัดทั้งคู่ครับไลท์เวท 155 ปอนด์ ใส่วิกของคาบีฟมาด้วยเมื่อสักครู่ สัญลักษณ์ของคาบีฟเลย เริ่มแล้วครับ ยกแรกแดนฮุกเกอร์กางเกงดำ มาคาเชฟกางเกงขาว จิ้มซ้ายคนละทีครับมาคาเชฟ เข้ามา takedown ได้แล้ว โอ้โห ได้ตะวันเลยครับ ฮุกเกอร์พยายามจะ ลุกให้ไวครับ อยู่บนของมาคาเชฟ
Перед тем, как он захочет.
ด้านหลังนะครับท่านเอาลูกกงก็คาบีฟเลยครับ มาเป็นพี่เลี้ยงให้กับอิสลามมาคาเชฟ
Молодец, Ису, молодец.
ติวเข้มกันไปเลย
Все четко.
เป็นการป้องกันตัวเอง
Рука должна быть снизу. Правая рука должна.
จ้วงหมัดขวาของมาคาเชฟ
Вот, да, хорошо.
จะแกะขาให้หลุดก่อนนะครับฮุกเกอร์
Молодец, Ису, молодец. Хорошо, Ислам, молодец. Не спеши только. Только не спеши. Правую.
จะแกะขาของฮุกเกอร์ให้หลุดด้วย
Отлично, Ису, отлично. Отлично. Вот. Не спеши, не суетись. Не спеши.
ดึงแขนของฮุกเกอร์ออกไปครับมาคาเชฟ
Теперь не спеши.
แล้วจะใส่เป็นคิมุระ
Твою!
ฮุกเกอร์ลำบากซะแล้วครับ แบบนี้
На голову правую ногу надо поставить. Правую ногу на голову. Да, да.
จะใส่เป็นคิมุระของมาคาเชฟอยู่ไม่อยู่ครับ โอ้หวาดเสียวครับหวาดเสียวเรียบร้อยครับฮุกเกอร์ tap เลย โอ้โหสลามมาคาเชฟร้ายกาจจริงๆ เซ็งครับฮุกเกอร์ โอ้ไม่ได้ทำอะไรเลยครับไฟต์นี้ โอ้โห ไม่รู้จะแก้ไงครับมุมนี้
Islam Makhachev.
อิสลามมาคาเชฟครับ ชนะ submission ไปยกแรก